ณ ดินแดนตอนเหนือของชมพูทวีป เมื่อกว่า 2,500 ปีก่อน มีเจ้าชายพระองค์หนึ่งถือกำเนิดขึ้นในราชสกุลศากยวงศ์ ณ กรุงกบิลพัสดุ พระนามว่า สิทธัตถะโคตมะ พระบิดาคือพระเจ้าสุทโธทนะ กษัตริย์ผู้ครองแคว้นศากยะ พระนางสิริมหามายา ผู้สูงศักดิ์และเปี่ยมเมตตา ตั้งแต่แรกประสูติมีคำทำนายว่า พระองค์จะได้เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ หรือไม่ก็เป็นนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ของโลก ด้วยความห่วงใย พระราชบิดาจึงเลี้ยงดูพระองค์ในวังอย่างหรูหรา ปิดกั้นจากทุกภัยของโลก แต่เมื่อเจ้าชายเติบโต พระองค์ได้ออกไปพบเห็น คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และนักบวช ภาพเหล่านั้นพลิกชีวิตของพระองค์ทำให้ทรงตั้งคำถามว่า เกิดมาเพื่ออะไร ชีวิตจะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้หรือไม่ เมื่อพระชนมายุ 29 พรรษา เจ้าชายทรงตัดสินใจเสด็จออกจากวัง ละทิ้งทุกสิ่ง เพื่อออกแสวงหาความจริงของชีวิต เส้นทางที่ไม่มีใครบอก ไม่มีใครนำ หลังจากบำเพ็ญเพียรอย่างเคร่งครัด และละทิ้งความสุดโต่ง พระองค์ก็ได้ค้นพบทางสายกลาง และในที่สุด ภายใต้ต้นโพธิ์ ณ พุทธคยา เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้ธรรม กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน จากนั้นพระองค์มิได้เก็บความรู้ไว้กับตนเอง แต่ทรงเดินธุดงค์ทั่วชมพูทวีป ประกาศธรรม โปรดเวไนยสัตว์ นำทางให้มนุษย์พ้นทุกข์ พระองค์จึงเป็นผู้ให้กำเนิดพระพุทธศาสนา ศาสนาแห่งสติ ปัญญา และความเมตตา ที่ไม่ขึ้นอยู่กับเทพเจ้าใด หากแต่ยืนอยู่บนความจริงของชีวิต วันนี้แม้เวลาจะล่วงเลยกว่า 2,000 ปี แต่คำสอนของพระองค์ยังส่องแสง เหมือนแสงแห่งอรุณที่ไม่มีวันดับ
ในบรรดาสาวกทั้งหลายของพระพุทธเจ้า มีพระอัครสาวกอยู่สองรูป เบื้องขวาคือพระสารีบุตร ผู้เลิศด้วยปัญญา เบื้องซ้ายคือพระโมคคัลลานะ ผู้เลิศด้วยฤทธิ์อิทธิบาทเหนือสามโลก พระโมคคัลลานะสามารถเหาะเหินเดินอากาศ แสดงฤทธิ์มากมาย แม้เทพ พรหมหรือภูตผีปีศาจก็ยังยำเกรง แต่เรื่องราวของท่าน กลับไม่ได้จบลงด้วยการลอยเหนือโลก หากแต่ ต้องจบลงด้วยความรุนแรงของ กรรมกับ
ก่อนบรรลุเป็นพระอรหันต์ พระโมคคัลลานะเคยเป็นพราหมณ์ผู้ใฝ่รู้ ท่านออกบวชพร้อมกับพระสารีบุตร และได้พบพระพุทธองค์ เพียงไม่นาน ท่านบรรลุพระอรหันต์ และกลายเป็นผู้เลิศด้วยฤทธิ์อย่างแท้จริง ท่านสามารถเหาะไปเทศในโลกอื่น แสดงฤทธิ์ปาฏิหาริย์ ช่วยเหลือผู้คนจากนรกภูมิ สื่อสารกับสัตว์ที่ไร้เสียงในโลก แต่แม้จะยิ่งใหญ่เพียงใด ท่านก็ไม่อาจหนีพ้นผลของกรรมเก่าที่เคยก่อไว้
ในอดีตชาติ พระโมคคัลลานะเคยเป็นลูกชายที่โกรธแค้นพ่อแม่ ถึงขั้นลงมือทุบตีจนถึงแก่ความตาย แม้จะสำนึกผิดในชาติหลัง และได้บรรลุธรรมแล้ว แต่กรรมที่ทำไว้ยังคงต้องส่งผลในยามที่ถึงกำหนด ครั้งหนึ่ง มีกลุ่มโจรตามล่าท่านด้วยเจตนาร้าย พวกโจรทำร้ายพระโมคคัลลานะอย่างโหดเหี้ยม จนกระดูกแหลกละเอียดทั้งร่าง แม้ท่านจะหนีรอดด้วยฤทธิ์ได้หลายครั้ง แต่สุดท้ายเมื่อถึงเวลาที่กรรมจะให้ผล ท่านก็ไม่อาจหลีกพ้น ก่อนจะสิ้นใจท่านเหาะไปกราบลาพระพุทธเจ้า และบอกลากล่าวธรรมสุดท้ายแก่ภิกษุทั้งหลาย แล้วจึงเข้าสู่พระนิพพานอย่างสงบ
เรื่องราวของพระโมคคัลลานะ สอนเราว่า แม้จะเป็นผู้บรรลุธรรมแล้ว ก็ยังต้องชดใช้ผลของกรรมเก่า แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือ ท่านไม่ได้ทุกข์กับผลของมันอีกต่อไป เพราะท่านเข้าใจ ว่ากรรมเป็นของเก่า แต่การยึดมั่นคือของใหม่ กรรมไม่เคยลืมเรา แต่เราสามารถอยู่กับมันโดยไม่เป็นทุกข์ หากวันนี้คุณยังไม่ได้รับผลของกรรม ก็จงใช้ช่วงเวลานี้สร้างเหตุใหม่ที่ดี เพื่อเมื่อถึงวันที่ต้องชดใช้ คุณจะมีธรรมะเป็นแสงนำทาง ขอทุกท่านจงเป็นผู้ไม่หนีกรรม แต่ไม่ยึดถือมันไว้เป็นภาระของใจ สาธุ
ในบรรดาสาวกของพระพุทธเจ้า มีพระอัครสาวกอยู่สองรูป พระสารีบุตรเลิศด้วยปัญญา และพระโมคคัลลานะ เลิศด้วยฤทธิ์ เรื่องราวของพระสารีบุตร ไม่เพียงเป็นตำนานของความเฉลียวฉลาด แต่ยังเป็นแบบอย่างของการใช้ปัญญาอย่างมีเมตตา
ก่อนออกบวช พระสารีบุตรมีนามว่าอุปติสสะ เป็นบุตรของหัวหน้าหมู่บ้านอุปติสสะคาม ในแคว้นมคธ มีเพื่อนรักชื่อโกลิตะ ทั้งคู่ชอบแสวงหาความรู้และใฝ่ใจในเรื่องชีวิตหลังความตาย วันหนึ่ง ทั้งสองตั้งปณิธานร่วมกันว่า หากผู้ใดพบหนทางพ้นทุกข์ก่อน จะรีบบอกอีกคนหนึ่งทันที วันหนึ่ง ขณะเดินอยู่ในเมืองราชคฤห์ อุปติสสะได้พบพระอัสสชิ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ ความสงบและสำรวมของพระอัสสชิทำให้เกิดความเลื่อมใส จึงเข้าไปถามถึงคำสอนของพระศาสดา พระอัสสชิกล่าวเพียงสั้นๆว่า ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ พระตถาคตตรัสเหตุและความดับแห่งเหตุนั้น เพียงเท่านั้น อุปติสสะก็เกิดดวงตาเห็นธรรม รู้ว่าตนพบหนทางแล้ว
อุปติสสะจึงรีบไปหาโกลิตะ เล่าเรื่องที่ได้ฟังอย่างละเอียด โกลิตะเองก็เกิดความเข้าใจเช่นเดียวกัน ทั้งสองจึงเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า และขอบวชเป็นสาวก เมื่อบวชแล้วพระสารีบุตรใช้เวลาไม่นานก็บรรลุพระอรหันต์ ท่านได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ให้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา ผู้เลิศด้วยปัญญา เพราะปัญญาของท่านสามารถวิเคราะห์ธรรมอย่างลึกซึ้ง และอธิบายให้เข้าใจง่าย เหมือนคนเปิดประตูให้เราเห็นแสงสว่างข้างใน ตลอดเวลาที่อยู่ในพระศาสนา พระสารีบุตรทำหน้าที่ช่วยพระพุทธเจ้าอย่างซื่อสัตย์ ไม่เพียงเผยแผ่ธรรม แต่ยังวางแผนดูแลสงฆ์ แก้ไขข้อขัดแย้ง และอบรมภิกษุใหม่ด้วยความเมตตา ความเฉลียวฉลาดของท่านไม่เคยถูกใช้เพื่อเอาชนะใคร แต่ใช้เพื่อให้คนเข้าใจธรรมและพ้นจากทุกข์ ก่อนมรณภาพพระสารีบุตรกลับไปที่บ้านเกิด เพื่อโปรดพระมารดา ผู้ยังไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา โดยคำสอนสุดท้ายของท่าน พระมารดาก็บรรลุโสดาบัน แล้วพระสารีบุตรก็มรณภาพอย่างสงบที่บ้านเกิด เรื่องของพระสารีบุตรจึงไม่ใช่เรื่องของแค่ปัญญา แต่คือการใช้ปัญญาอย่างอ่อนโยนและกรุณา เพื่อส่องทางให้ผู้อื่นเดินไปสู่ความพ้นทุกข์
ในบรรดาพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้า มีองค์หนึ่งที่ผู้คนต่างกล่าวถึงว่า ไม่ว่าจะไปที่ใด ก็มีผู้คนถวายปัจจัยและภัตตาหารไม่ขาด พระพุทธองค์ทรงยกย่องให้เป็น เอตัตถคะทางด้านโชคลาภ พระนามว่าพระสีวลีเถระ เรื่องราวเริ่มขึ้นตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะเกิด มารดาของพระสีวลีคือพระนางสุปวาสา หญิงผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง ขณะตั้งครรภ์ต้องทนทุกข์อยู่นานถึง 7 ปี และอีก 7 วันเต็มกว่าจะคลอด แม้ร่างกายเจ็บปวด แต่พระนางไม่เคยคิดโกรธเคืองลูกในครรภ์กลับตั้งใจรักษาศีล ฟังธรรม และถวายทานอย่างต่อเนื่อง ผลแห่งความอดทนและศรัทธานี้ กลายเป็นบุญอันใหญ่หลวงติดตัวพระสีวลีตั้งแต่แรกเกิด เมื่อพระสีวลีเติบโตขึ้น ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเพียงไม่นานก็เกิดความเลื่อมใส ออกบวชเป็นภิกษุและปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ไม่นานก็ได้บรรลุพระอรหันต์ แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ ไม่ว่าท่านจะเดินธุดงค์ไปที่ใด ผู้คนจะมาถวายภัตตาหาร เครื่องนุ่งห่ม และปัจจัยไม่ขาดสาย พระพุทธองค์ตรัสว่า เหตุที่พระสีวลีมีโชคลาภมากเช่นนี้ เพราะในอดีตชาติ ท่านได้ทำบุญด้วยใจเบิกบาน และไม่เคยหวงแหนสิ่งใดแม้เพียงเล็กน้อย ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าพร้อมภิกษุ500 รูป เสด็จธุดงค์ไปยังดินแดนกันดาร พระอานนท์ถึงกับเป็นห่วงว่าจะไม่มีอาหารเพียงพอ แต่พระพุทธองค์กลับตรัสให้พระสีวลีเดินนำ เพียงไม่นานก็มีชาวบ้านออกมาต้อนรับด้วยน้ำใจ ถวายอาหารและสิ่งของแก่พระสงฆ์ครบถ้วน เรื่องนี้กลายเป็นตำนานยืนยันว่า บุญที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ จะดึงดูดความพร้อมและอุดมสมบูรณ์ แม้ในที่กันดารก็ยังมีลาภผลหลั่งไหลมา พระสีวลีไม่เคยใช้โชคลาภเพื่อความฟุ่มเฟือยของตน แต่แบ่งปันเพื่อประโยชน์ของสงฆ์และผู้ตกทุกข์ได้ยาก นี่คือเหตุผลที่พระพุทธองค์ทรงยกย่องท่าน ให้เป็นแบบอย่างของผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ในบรรดาพระสาวกของพระพุทธเจ้า มีรูปหนึ่งที่ชื่อของท่านถูกจดจำในฐานะผู้รับใช้ใกล้ชิดที่สุด และเป็นผู้มีความจงรักภักดีอย่างหาที่เปรียบมิได้ นั่นคือพระอานนท์ พระอานนท์เป็นพระน้องชายต่างมารดาของพระพุทธเจ้า บวชในพุทธศาสนาตั้งแต่ยังหนุ่ม และมีใจเปี่ยมด้วยศรัทธา หลังบวชได้ไม่นาน พระอานนท์ได้รับเลือกให้เป็นพุทธอุปถาก ทำหน้าที่ดูแลพระพุทธองค์ตลอด 25 พรรษา ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จไปแห่งใด พระอานนท์จะคอยอยู่เคียงข้างเสมอ ทั้งถือบาตร เตรียมสถานที่พัก และกราบทูลถามธรรมในโอกาสเหมาะสม ความโดดเด่นของพระอานนท์คือความจำเป็นเลิศ คำสอนใดที่ได้ยินจากพระโอษฐ์เพียงครั้งเดียว ท่านสามารถจำได้ครบถ้วนโดยไม่ตกหล่น ทำให้พระธรรมคำสอนจำนวนมาก ถูกสืบต่ออย่างถูกต้อง
พระอานนท์ยังเป็นผู้กราบทูลขอพระพุทธเจ้าให้อนุญาตให้สตรีบวชเป็นภิกษุณี แม้จะถูกปฏิเสธในตอนแรก แต่ด้วยเหตุผลและเมตตาที่ท่านอธิบายอย่างสุภาพ พระพุทธเจ้าจึงทรงอนุญาตให้มีภิกษุณีสงฆ์ในพระพุทธศาสนา อย่างไรก็ตาม แม้จะใกล้ชิดพระพุทธองค์ยิ่งกว่าผู้ใด พระอานนท์กลับยังไม่บรรลุอรหันต์ในช่วงที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานทำให้ท่านเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและเสียใจ หลังจากนั้นไม่นาน ก่อนเริ่มการสังคายนาพระธรรมครั้งแรก พระอานนท์พยายามอย่างไม่ลดละ ในคืนก่อนวันสังคายนา ขณะที่กำลังจะเอนกายนอน จิตของท่านก็หลุดพ้นจากกิเลส และบรรลุพระอรหันต์ในท่ากึ่งนั่งกึ่งนอน กลายเป็นเหตุการณ์ที่ถูกจดจำอย่างไม่เสื่อมคลาย ในการสังคายนาครั้งแรก พระอานนท์เป็นผู้กล่าว ข้าพเจ้าได้ฟังมาอย่างนี้ ก่อนเริ่มเล่าพระธรรมเทศนาต่างๆ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ทำให้พระไตรปิฎกถูกบันทึกและสืบทอดอย่างครบถ้วน เรื่องราวของพระอานนท์จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของความใกล้ชิดพระศาสดา แต่คือแบบอย่างของความซื่อสัตย์ศรัทธา และความเพียร แม้จะล้มเหลวในบางช่วงแต่ก็ลุกขึ้นด้วยใจที่ไม่ยอมแพ้